ตอนนี้แม่น้องเกดก็เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง ระโงกขาวสี่ดอกแล้วจ้า นี่นะ นี่ อันนี้ดอกหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ หมานขึ้นมาแล้วจ้า ระโงกเหลืองสี่ดอกจ้ะพี่น้อง หาก็ดอกบานนะจ้า น้อง มาเบิ่งเห็ดระโงกเหลืองหมู่นี่นำกันจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่จ้ะพี่น้อง ห้าดอกแล้วจ้า มาจ้า มาเก็บนำกันเลยจ้า สองไข่จ้ะพี่น้อง จ้า น้องเกดเอาออกจากกะต่าเลยนะจ้า หมานกว่าเมื่อวานนี่นะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วจ้า วันนี้แม่น้องเกดกับพาพี่พาน้องมาหาเห็ดระโงกคือเก่านะจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้าเนาะ ว่าแม่น้องเกดสิหมานบ่ แต่มื้อนี้นะคนหลายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็สวนกันแต่คนแล้วจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้าเนาะ ว่าแม่น้องเกดสิได้บ่นะจ้า พบกันในวันที่ 16 มิถุนายนนะจ๊ะเนาะ พ.ศ. 2566 จ้า ไปกันเลยจ้า น้อง มาเบิ่งเห็ดระโงกเหลืองหมู่นี่นำกันจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่จ้ะพี่น้อง ห้าดอกแล้วจ้า มาจ้า มาเก็บนำกันเลยจ้า มาเก็บนำกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง หาดอกงามๆเลยจ้า หมานๆ หาดอกแรกแหกหมานนะจ้ามื้อนี้ ตอนนี้แม่น้องเกดก็เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง ระโงกขาวสี่ดอกแล้วจ้า นี่นะ นี่ อันนี้ดอกหนึ่งนะจ้ะเนาะ โอ้ กิ้งกือเพิ่นกำลังกินเลยเนี่ย ขอเด้อ ขอเด้อ กิ้งกือเอ้ย เก็บกันเลยจ้า กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง เป็นค้อนกองเลย จ้า เพิ่นกายไปนะจ๊ะเนาะ กายไปนี่สามคนแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> หนึ่งดอก สองดอกจ้ะพี่น้อง สามดอกจ้า โอ้ย เมื่อวานแม่น้องเกดก็บ่ได้ลงมาทางนี้นะจ๊ะเนาะ แม่น้องเกดย่างลงมานี่แหละพ้อจ้ะ เมื่อวานกำลังงามเลยแล้วเมื่อวานนี่ สี่ดอกจ้า คนละครึ่งแล้วจ้ะเนี่ย <laughs> กิ้งกือกินไปแล้วนะจ๊ะครึ่งหนึ่ง เอาทางนี้ต่อจ้า นะพี่น้อง ดอกนี้ก็กิ้งกือเพิ่นกินแล้วนะจ๊ะเนาะ จะล้มเลย จ้า ดอกนึงอะกำลังดันดินขึ้นมานะจ้า นี่นะ เก็บกันเลยจ้า ขอเด้อ ขอเด้อ โอ้ย ขาใหญ่ๆ กิ้งกือกัดหักแล้วจ้าเนี่ย เอาทางนั้นอีกดอกหนึ่งจ้า ดอกจุ่ม จ้าพี่น้อง หมานกันมาแล้วจ้า เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากย่างมาตั้งโดนนะจ้า เก็บกันเลยจ้า ระโงกขาวดอกหนึ่งจ้า แม่น้องเกดก็เลยหลงสาวย่างตั้งโดนนะจ้าเนาะ สวยจ้า เอาอีกดอกหนึ่งจ้าทางนี้ จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า น้องเกดกับมาพ้อฝูงควายนะจ้ะเนี่ย เต็มเลย เก็บเลยจ้า สวยๆ จ้า หากันดีเนาะจ้ะเนาะ ระโงกเหลืองสองดอกจ้า ไข่หนึ่งจ้า ระโงกเหลืองจ้ะพี่น้องสี่ดอกจ้า หนึ่งดอก สองดอก ทางนี้อีกสองนะจ๊ะเนาะเป็นสี่จ้า เก็บกันเลยจ้า ระโงกเหลืองกับดอกน้อยน้อยจ้ะพี่น้อง จ้าสี่ดอกจ้า สองไข่จ้ะพี่น้อง จ้า ไปเลยจ้ะพี่น้องสามไข่จ้า มีสองแล้วจ้ะเนาะ ข้างบนอีกไข่หนึ่งจ้า เก็บกันเลยจ้า กิ้งกือกินไป ทั้งหัวเลยนะจ้า โอ้แต่แม่นเป็นกำลังเป็นค้อนกองของงามนะจ้ะพี่น้อง ยังน้อยอยู่ ข้างบนนี่ไข่หนึ่งนะจ้ะ สามไข่แล้วจ้า จ้ะพี่น้องสามจุ่มแล้วจ้า ข้างบนจุ่มหนึ่งนะจ้ะเนาะ กิ้งกือกัดมันจะจ้ากัดจนล่มมาเลย <laughs> เห็ดจะล่มหมดแล้วนะจ้า เก็บกันจ้า โอ้ย กือกัดมาแล้วจ้ะพี่น้อง ข้างบนอีกดอกนึง จ้า ระโงกเหลืองสี่ดอกจ้ะพี่น้อง หาก็ดอกบานนะจ้า ดอกบานก็อยู่นี่จ้า อีกดอกนึงก็อยู่พี่พี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า เหลืองๆ เห็นแต่หัวอยู่เลยเนาะ ดอกเดียวบ่ถึงๆ นะ นี่จ้า โอ้ย ใบไม้บังละ ถึงๆ อีกดอกนึงนะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ระโงกเหลืองสองดอกจ้า ดอกงามงามจ้ะพี่น้อง สวยจ้า นั่นจ้า วันนี้ก็ได้เวลาพากันพี่พาน้องเมือแล้วเนาะจ้า แม่น้องเกดก็เลาะหาจนทั่วแล้วจ้า บ่มีแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็ถือว่าหมานเติบไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นเห็ดระโงกขาวเนาะจ้าเนาะ เห็ดระโงกขาวกับไข่เห็ดระโงกขาวกับระโงกเหลืองกับบ่ปานใดนะจ้า เห็ดเผาะบ่หมานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเผาะได้หน่อยเดียวจ้า <laughs> บ่ได้พอกำซ้ำจ้า มื้ออื่นหากันอีกใหม่เนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า น้องเกดเอาออกจากกะต่าแล้วเนาะจ้า หมานกว่าเมื่อวานนี่เนาะจ้าเนาะ